หมูกระทะฟินเวอร์ ตลาดหลักสี่ขายทุกวันหรือเปล่าคะ
ค่ะมาได้เลยค่ะขายทุกวันค่ะ
โลละ150แล้วก็ถ้าซื้อครบโลแถมอะไรบ้างคะ
ค่ะ แถมน้ำจิ้มหนึ่งขวดแถมน้ำซุปแถมผักแถมตะเกียบให้ค่ะเอาไปพร้อมทานได้เลย
อ๋อก็คือเป็นชุดเลยไปถึงก็150ปุ๊บเซ็ต
ทานได้เลยค่ะ
สุดคุ้มมากเลยเนอะไม่แพงปูชุดเบ้อเริ่มเลย150เขาเรียกว่าหมูกระทะฟินเวอร์
ฟินเวอร์ใช่ตลาดเปิด3
หมู
โมงปิดก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าจะกลับก็3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ 3 โมงถึง2 ทุ่มอ๋อหมูเกรดเอเขาใช้วัตถุดิบ
ค่ะ ค่ะ3 โมงเลยค่ะค่ะ คัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะ
ดีเลยนะคะมีเนื้อหมัก
มีเนื้อหมักนุ่ม ค่ะมีหมูหมักนุ่ม
สามชั้นแมงกะพรุนก็มีอ่ะสาหร่ายวากาเมะ น้ำจิ้มเตาถ่านรสเด็ด20 บาท
อันนี้ให้หนูจัดอีกเป็นชุด
ปลาก็มีนะคะอ๋อน้ำจิ้มแถมเป็นขวดเลยเหรอ
ปลาดอลลี่ค่ะ อันนี้แถมขวดค่ะ
แถมเป็นขวดเลย
ใช่ค่ะ
โอ
น้ำจิ้มอ่ะเป็นน้ำจิ้มเคี่ยวเอง
้ ปลานี่ก็วัตถุดิบดีนะคะสดๆเลยเนี่ยหมักโอ้โห
ค่ะ จ้า อันนี้เคี่ยวเตาถ่านนะคะไม่ใช่เตาแก๊สนะคะ
เป็นสูตรโบราณหอม
รับประกันความหอมสูตรโบราณ 21 ปีแล้วค่ะ
โอ้ 21 ปีขึ้นชื่อเลยนะคะ
ค่ะ ที่ตลาดหลักสี่ค่ะงานเขตหลักสี่ค่ะ
ตลาดหลักสี่ใกล้สำนักงานเขตหลักสี่นะคะมาใครมาผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะซื้อนะคะ
ค่ะ แวะมาได้เลยขอบ